และในขณะที่ล่าถอย ตอนที่เดินทางมาถึงแม่น้ำฮั่น จู่ๆก็เกิดอาเพศขึ้น สภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง จนทำให้กองทัพทั้งหมดของราชวงศ์โจวถูกพัดหายไปกับแม่น้ำฮั่น ที่ผลสุดท้าย พระเจ้าโจวก็ได้สิ้นพระชนม์ลงจากการจมน้ำครั้งนี้ด้วย หลังจากที่ครองราชย์ได้ สิบเก้า ปี ความพ่ายแพ้และการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าโจวนั้น สร้างความเสียหายทางด้านกำลังพลและชื่อเสียงให้กับราชวงศ์โจวเป็นอย่างมาก จนต้องยุติการขยายอำนาจลงสู่พื้นที่ทางใต้ชั่วคราว หลังจากนั้น จีหม่านหรือว่าพระเจ้ามู่ก็ขึ้นเสวยราชย์ต่อจากพ่อ ซึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์ที่เข้ามาฟื้นฟูราชวงศ์โจวให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง โดยการยุติการขยายอำนาจสู่พื้นที่ทางใต้ และหันมาปรับปรุงการบริหารภายในราชสำนัก และการพัฒนาเศรษฐกิจแทน และหลังจากที่บ้านเมืองเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว พระเจ้ามู่ก็เริ่มขยายอิทธิพลของราชวงศ์ออกไปทางตะวันออกและทางตะวันตก โดยมีการทำสงครามกับเผ่าเฉียนหลงทางตะวันตก ที่ไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการ และนอกจากนี้พระเจ้ามู่ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยครับ ในการเดินทางของเขามีจุดประสงค์คือการติดต่อกับชนเผ่าต่างๆให้มากขึ้น และโน้มน้าวให้เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์โจว โดยเฉพาะกับชนเผ่าตามชายแดนที่ไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการ และถ้าหากชนเผ่าไหนไม่ยอม ก็จะใช้กองทัพบุกเข้าพิชิตดินแดนนั้นแทน ซึ่งก็มีการเดินทางอยู่ครั้งหนึ่งที่พระเจ้ามู่จับตัวกษัตริย์ของแคว้นหรือว่าชนเผ่าที่ไม่ยอมจำนนมาได้ถึงห้าคน และหลังจากนั้นเขาก็ยังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ที่เริ่มออกเดินทางจากมณฑลส่างชี ผ่านเขตปกครองตัวเองอย่างชิงเจียงและเทือกเขาคุนหลุน ไปจนถึงพื้นที่แถบเอเชียกลาง ระยะทางไกลกว่า สามหมื่นห้าพัน ลี้ ที่ถือเป็นความสำเร็จในประวัติศาสตร์การเดินทางในสมัยโบราณครับ ซึ่งระหว่างที่พระเจ้ามู่นั้นออกเดินทางไม่ได้อยู่ในราชสำนัก ก็มีแคว้นที่ชื่อว่าฉีที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของราชวงศ์โจวคิดที่จะก่อกบฏและเริ่มโจมตีใส่เมืองหลวงของราชวงศ์โจวจนทำให้พระเจ้ามู่ต้องหยุดการเดินทางและรีบกลับมาหยุดยั้งการก่อกบฏนี้ และทำให้แคว้นฉีนั้นยอมจำนนต่อราชวงศ์โจวได้สำเร็จ ในสงครามครั้งนี้รวมถึงตลอดระยะเวลาการเดินทางของพระเจ้ามู่ส่งผลให้การคลังของราชสำนักรับภาระหนักมาก ที่ทำให้ในช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้ามู่นั้น ราชวงศ์นั้นเริ่มอ่อนแอลง และหลังการปกครองอันยาวนาน ห้าสิบห้า ปี ในช่วง เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง เก้าร้อยยี่สิบสอง ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้ามู่ที่ว่ากันว่าอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยห้า ปี ก็ได้สิ้นพระชนม์ลง